สบาย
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 ดี
ดีทุก
ดีทุก
ทุกคน
คน
คน มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องสามสาวลองสาร
เอ้า
<laughs> เปลี่ยนช่องน้องแฝดมาเป็นสามสาวแล้วเนาะ เพราะว่าเออจ่าเข้าคลิปกับเฮาโดนเกินแล้วเดี๋ยวนี้
เว้าบ่เป็นนี่นะ
<laughs> เอาเว้าได้ไหม
เอาเสนอ
เอาเสนอเนาะภาคเสนออยากเสนอให้น้องอยู่เอาก่อน
เสนอ เสนอว่ามื้อนี้น้องอยู่กับอีแม่สิเอ็ดขวัญให้เอื้อจ่า
เอ้าคุณเลยอยู่
เอ่อน้องลืมน้องบอมน้องบอมนำ <laughs> น้องบอม
อีฮอดิ
เอออีพ่อนำ <laughs> ไอพี่อ่าสิเอ็ดขวัญให้ไอพี่กับเอื้อจ่าเด้อันสิส่งเอื้อจ่ากับไอพี่กลับเมืองเวียงจันทน์แล้วแล้วก็อันเฮ็ดขวัญให้เอื้อจ่ากับไอพี่
เออบ่พีดิ
<laughs> อ่ะยิ้มไปเด้อ
เอ้า
<laughs> เอออาจารย์ว่าอยู่แม่เฮาสิเอ็ดขวัญเธออีแม่กับพ่อสิเอ็ดขวัญเธอบ่แม่นเฮาแล้วแต่บัดนี้
รู้สึกจังใดเขาก็ถามรู้ความรู้สึกก็ด้วยเอ้า
ก็รู้สึกดีใจเนาะแบบ เออโดนๆได้กลับมาบ้านแล้วก็มันจะเป็นประเพณีลาวก็คือ เวลาลูกหลานกลับมาบ้านก็จะมีแบบอ่าเฮ็ดขวัญให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ก็จะ เอาหมดว่ะ
หึจุบอ่ะ <laughs>
เออ ก็รู้สึกดีใจก็ก็ก็ดีใจแล้วมีหยังมาเปรียบเทียบแบบดีใจ
เออเออ
เฮาสิเฮ็ดขวัญน้อยเนาะสามเฒ่าสี่แก่เพิ่นซื่อๆบ่ได้เฮ็ดขวัญใหญ่อันเฮ็ดขวัญใหญ่นี่อันเป็นจังได
รู้สึกดีรู้สึกดีใจ ค่างัวหมดแล้ว
โอ้
<laughs> ถ้าจะเอาพวกก่อนเด้อ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ผู้ใดสิได้ก่อนสามน้องเอื้อยนี่
เออรอลุ้นกันเนาะทุกคน
เพราะ
ลุ้นกันว่าจะได้ก่อน
ว่าผู้สิได้ก่อน
เออบางเทื่ออาจจะเป็นน้องสาวลาเด้อทุกคน
เอ
อืมอ้าน้อง
อ้า
อ
สาวลา
ว่าภาษาบางเทื่ออาจจะเป็นน้องบอม
เออ
น่า
อ่า
เนาะเอออันนี้ฮักกันเออ
เพิ่นได้ ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็ไปตลาดเนาะสามคนเราก็มาเปิดคลิปด้วยสภาพนุ่งเสื้อตุยๆมื้อนี้มันเพราะมันหนาว
หนาวทุกคนเบิ่งเลย
ปากจนเป็นอายควันเลยนะมันจักองศาบ่
อู้มื้อนี้ผ่านได้สิ
นั่นได้เมื่อวานนี่ดิ
เมื่อวานสิบสี่บ่
สิบสี่
ป้อมวนสิบสี่น่ะหนาวแฮงเนาะ
น้องจ๋าบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาเลย เพราะว่าอันอยู่เวียงจันทน์บ่หนาว
ยืมเสื้อน้องแฟดนุ่ง
<laughs> บ่แม่นอยากเฮาเฮารุ่นเดียวกันนุ่งเสื้อเดียวกันแน่
เพิ่น
เออ
นุ่งแล้วก็ให้
อายุไม่เกี่ยวเออ
บ่เป็นหยังเรื่องเจ้าจักตัวเราก็นุ่งได้
แล้วเฮาสิเอ็ดก่อนอาจารย์อืมห้องแต่คนรู้จักมาเฮ็ดชื่อออบแอบแอมอืม
คนฮักแพงคนรู้จักอันนี้คนรู้จักกันทั่วประเทศดูแหล้ว
แม่นเหรอ
คนฮักแพงโอ้หัวประเทศอะนะคนรู้จักหลายเนาะเออ
อืมเดี๋ยวเราสิไปเก็บเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวแม่อำมาเราสิบ่แล้วเวียกเดี๋ยวเราจะไปพากันไปเก็บเครื่อง
นี่เนาะทุกคนตอนนี้อีอีอันอีแม่ก็มาจากตลาดแล้วเราก็แทกอันนี้เออจ้า
ขวัญ
จะเอาไปสูดรดน้ำเอาเออจ้าไปสูดรดน้ำเอาบ่แม่นได้เนาะ ไปไปไป
เป็นมาแก้เลยอย่าป้ามาแก้เลย
ไป
เครื่อง
เฮ็ดใช้เครื่อง
ยาสีฟันเอ้ยอยู่ไสอยู่
นี่ค่ะแต่งกินอยู่กับตารถเออควร นี่เอาอันนี้มาเอ็ดกิน
อีได้ไปซื้อมักสู้มักต้นนั่นนั่นจับมาซื้อนั่นเอาเบรบ
อันนี้ก็เป็นซีนหมู
เอามา จะมามันก็ซื้อเอ็ดที่ไปมาที่มา
อีแม่จะเอ็ดลาบซีหนู
จานนะแล้วก็จึง
โอ้นาว
รถพนาไปหับเอาผู้เฒ่า
ก็มาเลยว่าเข่ง
ไอ้มาเผื่อ
เออถึงใคร
ไอ้มาเผื่อไอ้นางว่ะ
ย่างมา
เออ แล้วพอหน้าดิ
น้ากับรถมันมากับรถมันเถอะเลย
ฮะเลละตู
โอ้ย
นี่ฮะเอ็ดแบบนี้
มาเยี่ยมมึงนะแม่
อันนี้เอาไปเด้อแม่
แล้วเศร้ามีเวียกมีการกับ
เอาไปสูดอุน้ำ
เอาไปสุดรดน้ำ
มึงนะแม่ฟักสิ้นฟักไข่แต่แม่
เอาแต่ไอ้จ่าผู้เดียวว่ะ
เออ
คิดว่าเอาเฮานำ <laughs> คิดว่าเอาน้ำเฮา บ่ได้เอาเนาะเฮาบ่ได้เอาซั่น
น้อยต้มเลย
แล้วเอาอาจารย์ไปสุดรดน้ำไปสุดรดน้ำแล้วมัดแขนเนาะทุกคน
หวานนี่บ่เจ็บ
เพิ่นเจ้าของตอนนี้กำลังเกียมตัวอยู่
แต่เปิดเพลงตัวนี้ให้เอานะมัน เอา
เดี๋ยวเฮาเบิ่งทางนี้ก่อนเพราะว่าวุ่นวายหลายเบิ่งน้องอยู่น้องเสือทุกคน
ต่อสอง
หนาวแฮงวันนี้นะขี่รถจักรไปเจอว่าขากระเตาอีหยังตอนนี้ก็ว่าบ่ออกเพราะว่าหนาวเด้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเห็นอีกแล้วไอ้ผู้เมื่อคืนไอ้เฮากินพันปลาร่วมมิตรภาพกันเห็นไอ้ผู้นี้อีกแล้ว
ปัวปัวปัว จบ
เนี่ยเอาแวบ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 นี่ <laughs> น้องบอมกำลังสิล้างผักเนาะเพราะว่าน้องบอมไปเก็บผักมาเอ้ยบ่แม่นผักน้องบอมเลยเนาะ
บ่ได้บ่แม่นภาคได้
เออไม่ละ อันนี้ผักกาด ผักกาดอยู่สวนของเฮาใหญ่ประมาณประมาณนี้แล้วเนาะทุกคน
ยังบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งว่างๆสิไปฮวดสวน
ผักกาดอยู่สวน ว่างๆเราจะไปถ่ายสวนน้องบอมกับน้องอยู่บ่แม่นเนาะสวนอีเม <laughs> สวนอีเมกับพ่อให้บึ้งเนาะ ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายกันอยู่ อยู่ต่อไฟอันนี้ก็ซีเมนต์ต้มอันเดียวเนาะอันนี้
ผมดู
ต้มดูกว่ะ ต้มกระดูกแต่ว่ายังบ่มีดูกดังไฟเสียก่อนว้าวทุกคนอาจารย์แต่งตัวมื้อนี้นุ่งสุด <laughs> โอ้ยเห็นละ
ต้องใส่ตรงตีเดี๋ยวต้องเห็นตรงตีเดี๋ยว ไปตัดออก ตอนนี้น้องจ๋าสิไปสู้รดน้ำก่อนเนาะสะเดาะเคราะห์ขอให้มีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาเด้อสาธุ น้องอยู่มื้อนี้น้องอยู่บ่ทันไปเดี๋ยวสิไปก่อนเพราะว่าบ่มีเวลา
น้องน้องอยู่บ่หันไปหาเออจาบ่หันได้ไปเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะวิธีสูตรรดน้ำไรมื้อหน้าแล้วน้องอยู่จะพาทุกคนไป
เสื้อยาวเพราะว่า
เอาเสื้อแขนยาวไปนำเพราะว่าหนาวแฮงตอนนี้เพิ่นกำลังสิลงไปสูดรดน้ำละ นี่ก็คือกอง อยู่เฮือนเฮานี่ กำลังวุ่นวายอยู่มื้อนี้เนาะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้ยูทูบเบอร์เพิ่นก็มา นี่
<laughs> สบายดีหนาว
หนาวเอ้ยมื้อนี้มีน้องรุ่นมีน้องรุ่นกับเอ้ยอู้คำมาเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
หนาวแท้หนาววะ อันหนาวโพดเมื่อคืนนี้นอนก็อู้เย็นบ่เย็นนี่
จักเมื่อคืนนี้เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิอุ่นเฮาสิเย็นเด้อเลยไอพี่ญาติบ่ห่มเฮาหมดบ่บ่ฮู้เลย
หนาวแท้หนาวว่านอนเทิงเฮือนแท้มันเป็นเฮือนใหม่เนาะเย็นเย็นจนสิตาย
เฮารู้สึกว่าคือว่าอุ่นอยู่กับผ้าห่มสี่พื้นห้าพื้นของเฮา
เจ็บ เจ็บท้อง อยากลุกไปห้องน้ำแต่บ่บ่ขี้คร้านลุกบ่ลุกเลย <laughs> นอนต่อ
เนาะ ลุกไปแล้วป้าหายกูว่าเดือปานน้ำแข็งเข้ามานอน
จะองศาของเนาะ
ตอนนี้เฮาก็ ยากแหละมื้อนี้ตอนเช้าหนาวขนาด มีน้องรุ่นของเฮามานะมื้อนี้น้องนุ่นปิ้ง
ออกอ่ะ
เป็นเป็นคนปิ้งซีน
มื้อนี้เฮ็ดควันให้จาสิวะแม่นเดี๋ยวก็เฮ็ดให้เฮ็ด
เออ
มันบ่มีผู้สู้เนี่ยสินะ
ฝีมือ
เฮ็ดปีมือ
เอาประกาศท่านบ่ต้องซุป
โอ้ยหนาวเด
เออ้ บ่เอซุปแล้วอย่า
เฮ็ดส่งเพิ่นเมื่อเลย
มื้อละมื้ออะ
<laughs> เอายอกเมื่อมื้อวันจันทร์นี่ติ
แล้วมื้อละเข้าโรงเรียน
อันเฮาวะวันจันทร์
เออโอ้ยหนาวล่ะ
อ๋อไข่ประตูอีกประตูอีกไข่ประตูของตู้อีก
มีมี มีแต่ว่าเฮ็ดขวัญน้อยๆซื่อๆนะสามเท้าสี่แก่ซื่อๆแม่จันบ่มานำ
มีเพื่อนก็หานต้นกับพ่อไปสวน
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวเนาะแม่จันบ่มาซำเนาะ
เอาเนี่ยมา ยังนอน
มีเอื้อเอียงมานำนี่เนาะทุกคนมีเอื้อเอียงมานำป้าเอื้อเอียงนี่ยังบอกว่า
ตู้ผ้าห่ม
ผ้าห่มตูมผ้าห่มมานำ
ดาว
เอื้อเอียงกับเอื้อตีบมานำเนาะมื้อนี้เนาะ
หนาว อยู่ในบ้านน่ะหนาว
อืมเดี๋ยวจักน้อยให้เอื้อจามาตอนเอื้อจักน้อยเอื้อจายังสิไปสูดรดน้ำอยู่เนาะถ้าเอื้อจามาเฮาก็เริ่มเฮ็ดพิธีสู่ขวัญเลย
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็เฮากำลังสิเริ่มเตรียมเครื่องเตรียมของเฮ็ดพาขวัญแล้ว นี่พ่อเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกลับมาครบแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มที่พากัน เริ่มที่พากันเข้าพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพิ่นมาเข้าพักผ่อนนำเฮาเนาะ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เพิ่นก็ได้ออกมาพาเข้าเต็มที่เรียบร้อยแล้วจะเริ่มเฮ็ดพาเข้าแล้วเนาะอืม
โอ้เสื่องทางหลังอีกบ่แม่นน่ะ <laughs> เอาขนมเสื่องทางหลัง
นี่ค่ะมื้อนี้เหือนหกหน่อยนึงก็ขอโทษนำเนาะเพราะว่าเหือนมันหกเกินไป <laughs> นี่มีตู้อันนี้มีตู้ที่เพิ่นมา เฮ็ดขวัญเฮอไอทิพย์เนาะเพิ่นก็มานำ
เจ้าเด้อพี่อาจารย์เอ้ยจังได้ลงได้เท้าได้ตกเข้ามาได้บาดยันตัวยันตัวหัวสั้นอย่าเบิดกะดี เออจังให้ลูกห้องนุ่งอยู่ปีเจ็บบ่เฮอได้ไข้บ่เฮอมีเฮอหายพญา โลกา
โชคอันมานนะปีใหม่ฟ้าใหม่นะบัดนี้นะ เออ
เออพวกเพื่อจวบเรือเดียวเป็นระยะและนับแต่นี้ต่อไป
ปี ต้อนรับปีใหม่มีแต่สิ่งดี
นี่พ่อกับแม่ก็สิมัดแขนให้เนาะ
เออจากกันแม่จังไงลูกนี่
อันมัดเอาตำรวจมาขันมัด
เนี่ยคุณไปตู้นะแม่คุณ แค่แค่ไปตู้นะ
เบียดนามานกันยาตองที่บ่เฮอส้นคนก็บ่เฮอแพ้ได้เออเฮอกินกาหน้าบานเฮอกาเฮอเก่งหมดทุกสิ่งทุกอย่างในนับแต่นี้ต่อไปเด้อ
มี
แม่ได้หาลูกตาได้ย้อนเอา
มี
มันลูก เอาห้างเถอะอาจารย์
แม่แม่เอ้ยเชิญผู้เฒ่าผู้แก่ยับไปเพิ่น
ต่อไปอีพ่อก็สิมัด
เออจากแม่ดีเออให้คนดีให้คนดีเขาเข้าให้เจ้าลงหลวงไป
สี่อันก็ได้
แก้วคุณเจ้าของจาน
ก็เอาอันถ้วยอันนี้
ยาวจะเดือด
เอาอันนี้จะถ้วยนี่
ประกาศ
เข้ากูเอามามาสู่ เก็บข้าว
แขนเอ้ยแล้วมาหาแขนน้องเออเออจะไปให้น้องล่างเออจะพากันน้องจูงปั้นกันคือเสื้อเงือเพื่อกันคือสักสร้างสักมา เออปีใหม่ฟ้าใหม่มาหันแล้วอันเดิมปีดีบ่งามเฮาตกไปนำปีเก้าเล่าไป
โอ้ยให้อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนให้ยายางพาราหลายๆนี่เด้อ
เออต้องมาปากเลยเนาะ แล้วมันล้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 น
เราถ่ายคลิป
จับมือ มาตอนนี้น้องยูสิมัดเธออาจารย์เนาะน้องยูเอาเงินเบอร์โนล่าใส่ เออ เออ
สิบล้านบาท
ดีกันเข้าความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อเอาไปสิละไป เออนับตอนนี้ต่อไปขออาจารย์รับขออาจารย์รวยเด้อ เรียน ไปเอ็ดล่าเอ็ดการนี่คือก็ขอให้ทาง หัวหน้าเพิ่มเงินเดือนให้หลายๆเด้
จานไหมจานไหมบักเตี้ยงอยู่นี่เลย
อ ขี่รถ
หัวหน้าเข้าเบิ่งคลิปนี้เด้อติ
ขี่รถระมัดระวังเด้ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
ใช่ละแม่น่ะ เอามา
อยู่ไก่ก็ให้ปกปักรักษาเอาได้ผู้อยู่ไก่นะผู้อยู่เกอนี่ก็เงินคำไล่มาเข้ามาผู้อยู่ไก่ก็เทมาเอามาสู้ผู้อยู่เกอนำ
หมดละตี้ไฟมัดไปมัดมา
เอามุนมุนมุนอ่ะอ่ะได้ละ
อันหายบ่เฮ้ย
สาธุ
เอ
มัดแขนให้น้องบอมเนาะอันนี้
อ บอมเอ้ยแฟดเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮง
บอมเอ้ยแฟดเอ้ย
เอาสองคนเลยให้อยู่ดีมีแฮงความเชื่อได้ความใครอยากมีปีใหม่ฟ้าใหม่ให้ อ่าโชคดีปีใหม่ให้เฮียนเก่งเซ็งได้สมใจปรารถนาทุกอย่างที่ต้องการเด้อ
มามัดแกนให้
สิสุดเลยเดฟ้านะ
มา
ตอนนี้ไอพีสิมัดแขนให้อาจารย์เนาะเขาเด้อขนาดอ่า
สองล้านสองล้านมัดแกนให้สองล้าน อ่ะ
อากลับมาไฟ
ภาษาดีวะ
ใบใหญ่แท้ใหญ่มาค่ารถค่ารถกลับจัน
ได้ขี่แต่ได้เหยียบแต่รถแล้วก็ลงมา
มา
อย่าฟ้าวเมื่อได้อูคำ
โอ้ยคนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาได้ได้ปีใหม่ฟ้า จะเริ่มก้าวหน้า
ไอพียังมัดโดนกูกูบ่แม่บ่มีอันที่มัดละ
อ้าวมาดีนะ
พอจิกโตบัดอ้าว
เอาเงินดิ
เอาไปเอาเงินไปเอาเงินเด้อ เอาเบอร์โนล่าเด้อเอาเบอร์โนล่าเด้ออีแม่เสื้อเงินเบอร์โนล่าให้ไอพีเนาะ กูก็จะไปเปลี่ยนบ่เบอร์เบอร์ใหญ่นี่บ่ดี
มีเบอร์ที่พันนี่ก็เลย
เปลี่ยนเงินก่อนลืมบึ้งน้องบอมเนาะน้องบอมเอาเดอเซอร์บ่ลืมบึ้งเลย เออ
มามัดแกนให้แม่กันมา
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
เอออันนี้
นะอันนี้จะเป็นเงินที่น้องอยู่ จะมาให้อีแม่กับพ่อเนาะ
โอ้เอาให้ ผมจะเอา เอาวัด
อันนี้จะเป็นใบห้าสิบพันห้าสิบพันนี่จะถืออยู่เงิน
มามามาจับอีแม่ไว้ เป็นตัวแทนอีแม่เลยไอ้หนูเป็นตัวแทนทุกคนเด้อเป็นตัวแทนลูกๆทุกคนเด้อ
เงินไทยนี่ประมาณร้อยร้อยปลายกว่าบาทเนี่ย นี่เหรอ
มามานั่งไว้อันนี้เป็นตัวแทนของลูกๆทุกคนเด้อแม่เอ้ยให้ก็ดี
จับอีแม่
อันนี้ก็เข้าเด้อให้มีแต่อยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่า
เอาเสื้อเพิ่นโลดมัดก็ได้ จ้า
เฮ้ยก็เดี๋ยวบ่
มีเด้อ
เออเออจ้า
สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ
ต่างหากต่างหากเอาเสื้อเพิ่นเลย
อายุมันอายุมันควรยืนเด้ออยู่เป็นโฮม
สุกอาแล้วน้ำมือพ่อมือให้ซะละบ่
อัน ว่าเอาให้ใส่สองใบ
เป็นโฮมโฮใส่น้ำลูกน้ำเต้าน้ำ
เพราะอันนี้เฮ้ย อ่ะเอาแบ่งคนละใบอันนี้ของอีแม่
ความเจ็บความไข้ เจ็บเป็นอนาทิมไปนำปีเก่าหันเมิดเด้อนับแต่นี้ต่อไปให้มีแต่
โอ้ ตายเนาะ
สุกอา
อันดีๆเข้ามา
อาน้ำเอื้อยซะละ
เออให้อีแม่อยู่ดี
เออเอา
นับแต่นี้
มีแหง
มีแหงความ
ให้มี
เด้อ
เจ็บจะได้
แต่
เจ็บอย่าได้
ความใช้
สิ่ง
ของใคร
ดีๆเข้ามา
มี
อย่า
ในชีวิตเด้อ
มีโชคเข้ามาเด้อมัน
บ่ให้เงินคำไหลมาเทมาให้
พยาโลกาให้หายไปปีเก้าเด้อ
หัวขวัญแม่แม่ ไลล่าเด้อมีแต่ตัวแม่แม่ให้มีแต่เงินคำเป็นก้อนให้
แต่จะให้มาวันมายาได้วันนี้มีสุขภาพดีๆแข็งแรงแข็งแรงมันอยู่กับลูกกับหลานกับเต้าไปตลอดชีวิตไป
อายุดีมีสุขสุขใจสุขกายสบายใจ เป็นโฮมโฮมใจตลอดไปเด้อ
โอ้เออ
พวกลูกเต้า
ลูกชายเดียวนี่สักเดเท่เลยอ่ะ
แขนขวัญเอาพ่อเด้อเออ
จ้องแขนจ้องแค่ต้องแค่
ให้พ่ออยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเงินคำไหลมาเทมาเด้อให้สุขกายสบายใจเด้อแล้วก็หัว
เด้ อ
เธอแม่เธอพ่อแก้ยางพารามันแห้งๆได้
คำ อันนี้จะงัวแม่ความเจ็บจะได้ใคร
แม่เด้อนะให้
ต่อไป
ยางพาราไล่ๆได้เงินยางพาราไล่ๆ
เออเริ่มแล้ว
เก็บ
เริ่มได้หลายแล้วเชียว
สาธุลูกเต้าได้มาจะหักมาแม่มันมัดคอตอกแขนเพื่ออยู่ดีมีแห้ง
ได้ดังโมมาปรารถนาลูกเต้าเถอะพ่อเน้อเน้อ
แล้วแต่ลูกเคยนะ
เอาไปขึ้นเขาขึ้นขวัญ
ได้ความใครยังมีเด้ออันนี้เป็นน้องเงินน้องทั้งสองคนฮักฮักแบ่งกันเด้อ
สองคนวะ
สองคนว่าน้อยแล้วเราตกอะไร
สองคนกับโบราณ
บ่แม่นน้องเงินมันเธอละอันนี้เงินเฮาผู้เดียวสนะเงินเฮาผู้เดียวนี่เพิ่นอ้าวแล้วเลยว่านี่ ป้าจบขึ้นบาเขาแล้วละเฮายังบ่ได้จำเพิ่นก็ขึ้นบาเขาแล้วแล้วเนาะทุกคน
แม่
อยู่หูจ๋าแม่นเด้อบอกอันแม่นเด้อหูเจ้านี่นะ
เอาให้ทำมีตู้
ตั้งตัว ขาหนึ่งเข้า
ตอนนี้เพิ่นก็มอบเงินให้เอื้อจาเนาะอันนี้เนาะเป็นเงิน เออไปมอบมอบเงินขวัญเขาเอิ้นนะมอบเงินขวัญให้เอื้อจา
เมื่อเหนือมอบเสื้อเมื่อ
เพื่อจาไปรักษาไว้
เขาอยู่น้ำกินนะเนอะอย่าว่าบ่ฮู้บ่เห็นแต่นี่ต่อไปต่อไปทุกกองลงทุกทางบ่ต้องปัญหาดูทางหาย
เออเอาไปเจ้ามาจอง
บรรยากาศกินข้าวร่วมกันทุกคน
เอาเลย
แซ่บอยู่ว่าของกินนะไม่ตู้
แซ่บก็นะ
<laughs> ย่องตัวเอง นี่เป็นบรรยากาศเพื่อนมากินข้าวนำว่าไม่กินข้าวนำหรอกมากินข้าวผักขวัญที่ทางกล้องก็มีทางโอ้เป็นเป็นผักขวัญเล็กๆเอาก็สิถ่ายให้เห็นแต่บรรยากาศได้ทุกคนแต่เฮาบ่สามารถถ่ายตอนเพิ่นกินนั่งกินข้าวมืดมืดมือได้
งามเลยคุณผู้ชม
<laughs> นี่เนาะทุกคนเฮาลบลี่กินอยู่ต่อไฟเพราะว่ายานเพิ่นเห็นเฮากินตอนเก่ง <laughs>
ยอก
โยกหลังจากที่น้องบอมไปให้เมื่อกี้นี้เพิ่นอยู่ในเหือนเนาะเฮาเสร็จพิธีสู่ขวัญแล้วเฮาก็มากินข้าวแต่ว่าน้องอยู่ได้เฝ้าให้ข้าวเลยได้นึ่งข้าวก่อนอีกหน่อยนึงยานแบบเพื่อเวลาเพิ่นอันนั้นหั่น
โยเอากล้องซับไปหุ่นหน่อยนึง เอ ที เอส คำใหญ่
เนี่ย
น้ำปลาให้ได้
อ่ะโอ้ยอ่อนกินส้มมักนอดนี่เฮาเบิ่งได้ไหมมักนอดน่ะเอออันนี้ส้มมักนอดเนาะมักนอดอยู่อันนี่เฮาอยู่ข้างเหือนเฮา
ตอนนั้นมัน
นี่ไอ้อ่อนมักนอดนะเพอเดิมมาเก็บนะนี่อยู่ต้นมะแข้งอันดิเรื่องเรื่อง
เขาอันเช็ดเหือนเฮือนได้เก็บ
เออสบมา
ถ้ากินแต่เช้าเลยเช้าไปนอนอีกแล้วเช้ากินอีกถ้าไปเถอะ
ชอบไปกินข้าวเถอะ
เนาะคราวนี้เป็นอันตากล้องอีกแล้วเราจะกินข้าวก็นอนคนนี้กินลาบอันนี้ก็คือลาบ
เป็นหัวทั้งหวยล่างน่ะตาไปพูดละ
กูกำลังจีว่าเอาจบ
กินนะวะมึงพูดกินนะวะ
ยังบ่ได้กินข้าว รักตั้งข้าวเจ้าไปละ เราคือบ่ไปกินเพิ่นพุ่นอะไร
เป็นอันกินคำน้อย
มันมีแกง
เดี๋ยวมีลาบเนาะอันนี้ก็คือข้าว
ดูบวง
เดี๋ยวเราจะขอกินข้าวแป๊บนึงก่อนเนาะ หาเพิ่นก็เนาะเพิ่นกินข้าวแซ่บบ่
ไม่ได้กินจากแกมเบียร์สนา
มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงอู้คำปานเด้อเนาะ หลายคนเด้บ่ได้ยินเสียงปานเด้อ
ยังเสียงโบราณเขามาบักเสียงกระเล็น
นี่เฮาก็เพิ่นกินข้าวทางนี้ก็อยู่ในพี่เนาะนี่ ตอนนี้เพิ่นกินข้าวกำลังสิอิ่มละ ก่อนก่อนสิปิดคลิปกับปั๊บเอาจนเฮาเอาเฮาจนเมื่อยเนาะ ก่อนเพิ่นสิเมื่อบ่แม่นง่ายเด้ จนค่ำและมื้อนี้ก็บ่แม่นคลิปหยังเนาะที่เฮาเอ็ดขวัญให้เอื้อจาซื่อๆ และมื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิขอลาโอ้ย โซฟาแขนนี่
ส่งเงินจะไม่ไปทางเดือเงิน
นี่
เงินไปทางเดือเงิน
เอาออกละ ยานเฮียยานมีคนโค
เงินนะ
ออกไปไว้กระเป๋า
เนี่ย มื้อนี้เราก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เพราะว่าเป็นคลิปที่เอ็ดขวัญให้เอื้อจาถ้าเฮาเอ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนำทุกคนหลาย ๆ เด้อ <laughs> แต่มื้อนี้เฮาก็สิขอฝากเฮอจาเว้าแด่
ฝากเออจ่าเว้าเออจ่าเว้าฝากซองเฮา ฝากได้ไหมฝากซองเฮาไหม
เอาบ่ไหม
เอ้า ทุกทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
ถ้าไผ่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซองน้องแฟดบอมยูเด้อฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแฟดบอมยูนำเด้อ
ไปลาก่อน